ย้อนไปในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ปีนั้นเนี่ยช่วงมกราคมเนี่ยแฟนๆ เกม Survival Horror น่าจะตื่นเต้นกับการมาของ Resident Evil เจ็ด กันมากๆเลยนะ มันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเวลาผ่านไป ห้า เดือนเนาะ ช่วงพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด มีอีกหนึ่งเกมที่เข้าข่ายเกมแนว Survival Horror เหมือนกัน แต่กระแสไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปนะ โลกถึงได้รู้จักว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะ โดยเฉพาะแฟนเกม Survival Horror หรือว่า Action Horror ก็ตาม และเนื่องจากว่าตอนนี้นะ Epic Game Store ได้นำเกมนี้มาแจกให้ได้เล่นกันแบบฟรีๆ ผมจึงขอหยิบเกมนี้มาพูดถึงนะครับกับ Prey Prey เนี่ยไม่ใช่ชื่อของเกมใหม่แกะกล่องแต่อย่างใดนะ เพราะว่ามันเคยมีเกมชื่อเดียวกันนี้ออกมาแล้วในปี สองพันหก นู่นเลย โดยเป็นผลงานของ ทู เค Games และจะว่าเวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน reboot นะ เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ของเวอร์ชันนี้นะแทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกับปี สองพันหก ลิขสิทธิ์ของเกมนี้ก็ตกมาถึงมือของ Arkane Studios นะ และพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำให้มันกลายเป็นการสานต่อจิตวิญญาณของเกมชื่อดังอย่าง System Shock นะฮะ แล้วก็ตีความยานอวกาศ Talos วัน ใหม่ทั้งหมด ทำให้ Prey เวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเปรียบเสมือนกับการ reboot โดยสมบูรณ์แบบนะ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนสามารถเริ่มเล่นที่ภาคนี้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปขุดรื้อภาคเก่าๆขึ้นมาเล่นแต่อย่างใดนะฮะ ฉากหลังของเกมนี้คือเรื่องราวในอนาคตปี สองพันสามสิบสอง นะว่าด้วยเรื่องราวของมอร์แกนยูที่ได้รับการคัดเลือกจากพี่ชายของเขาเองให้ร่วมทีมวิจัยของบริษัททรานสตาร์บนยานอวกาศ Talos วันนะ แต่แล้วในวันทดลองวิจัยเนี่ยก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อบุคลากรคนหนึ่งนะถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตปริศนานามว่าไทฟูนหรือว่าไต้ฝุ่นนะแล้วแต่คนจะเรียก ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาโดยที่ความจริงแล้วโลกคือปี สองพันสามสิบห้า นะเวลาผ่านไป สาม ปี และเขาได้รับการติดต่อจากแจนยูรี่ เอ ไอ ลึกลับนะแล้วก็รู้ความจริงว่ายาน Talos วันเนี่ยถูกเหล่าไทฟูนโจมตีแล้วก็ยึดครองไว้หมดแล้ว เขาจึงต้องทำภารกิจเสี่ยงตายนะในการสร้างเครื่องมือในการหยุดยั้งเหล่าไทฟูนแล้วก็ต้องฝ่าฟันเอาตัวรอด แล้วก็ช่วยเหลือชีวิตที่ยังเหลืออยู่บนยานอวกาศแห่งนี้นะฮะ สิ่งที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นที่น่าจดจำนะแล้วก็พูดกันแบบปากต่อปากเรื่อยมาตั้งแต่ช่วงที่เกมออกเลยก็คือประสบการณ์และก็การนำเสนอที่เกมนี้มอบให้นะ Prey เนี่ยถือว่าเป็นจุดลงตัวของความเป็น Survival Horror แล้วก็ Action Horror แล้วก็ Immersive Sim ได้อย่างลงตัวนะในความคิดผมนะ ตัวเกมเนี่ยนำเสนอด้วยมุมมอง First Person Shooter หรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะแล้วก็มอบทางเลือกกับผู้เล่นได้หลากหลายทางนะจะจับปืนบู๊แหลกเลย หรือว่าจะลอบเร้นเพื่อลดความเสียหายจากการปะทะก็ทำได้ เพียงแต่ในช่วงแรกของเกมนั้นเนี่ยเรื่องของความสยองขวัญและการ jump scare ของเกมนี้ไม่เป็นสองรองใครเลยนะฮะ ศัตรูในช่วงแรกของเราก็คือไทฟูนนะเจ้าสิ่งมีชีวิตสีดำคล้ายกับแมงมุมตัวนี้จะมีความสามารถในการเนียนหรือว่าปลอมตัวเป็นสิ่งของต่างๆภายในฉาก และหากเราเดินไปสำรวจข้าวของแบบไม่ระมัดระวังนะ มันก็พร้อมจะ jump scare ใส่เราได้ทุกเมื่อ บอกเลยว่า มีสะดุ้งกันแน่นอนนะ แล้วก็ตัวละครมอร์แกนของเราเนี่ยนะ พลังค่อนข้างน้อยมากนะ อาวุธก็มีไม่กี่อย่าง อย่างเช่นประแจกู้โลกนะ ปืน glue cannon หรือว่าปืนยิงกาวเอาไว้ชะลอศัตรู ปืนพกที่ได้มาช่วงแรกเนี่ยก็กระสุนค่อนข้างน้อยนะ จะยิงแต่ละทีเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีก ทำให้ช่วงแรกของเกมนี้ได้กลิ่นอายของความเป็น Survival Horror อยู่มากๆนะ การหลีกเลี่ยงการปะทะนะ การค่อยๆหาของหรือว่าลอบเร้นกำจัดศัตรูโดยใช้กระสุนให้น้อยที่สุดนะ หรือว่าใช้ประแจเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีมากในช่วงแรกของเกม ในขณะที่ช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกมนะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของเกมเนี่ยจนกลายไปเป็น Action Horror นะเพราะเราจะได้อาวุธที่ครบมือมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยศัตรูก็ทวีความโหดมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ความสยองขวัญเข้ามาผสมอยู่ด้วยนะทำให้บางครั้งเนี่ยแม้แต่เราที่อาวุธครบมือก็ยังสะดุ้งกันเหมือนเดิมนะครับ jump scare เขาโหดอยู่นะเกมนี้นะยิ่งกว่านั้นก็คือหากเราเน้นยิงแหลกไม่ออกสำรวจ หรือว่าไม่ช่วยเหลือใครเลยเนี่ยนอกจากกระสุนจะไม่พอแล้ว พลังจะไม่ได้เพิ่มด้วยนะยังอาจจะได้ตอนจบที่ไม่ค่อยจะดีนัก เอาเป็นว่าใครที่เคยเล่นแล้วผมไม่ spoil นะลองไปเล่นกันดูเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แจกฟรีให้ได้เล่นกันแล้วนะ หากเราหยิบเกมนี้มาเล่นนะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ Prey มันมีส่วนคล้ายกันกับเกมอะไรคำตอบที่ได้ก็คือมันเหมือนกับได้แรงบันดาลใจนะมาจากซีรีส์ Resident Evil ผสมผสานเข้ากับ The Evil Within สอง นะ ตัวเกมเนี่ยจะมีองค์ประกอบให้เราได้ออกสำรวจพื้นที่เปิดกว้างนะแล้วก็มอบรางวัลให้กับคนช่างสำรวจทั้งหลายนะเราอาจจะได้กระสุนไอเทมหรืออาวุธบางประเภทที่ยังไม่ควรจะได้ หากเราเป็นคนช่างสำรวจนะและตัวละครมอร์แกนเนี่ยจะมีความสามารถในการใช้ Neuromods นะในการพัฒนาขีดจำกัดของตัวเอง หรือก็คือการอัปเกรด skill สำหรับ skill เนี่ยก็จะมีแตกออกไปอีกหลายทางด้วย เช่นสายแฮกอุปกรณ์นะทำให้เราเข้าถึงพื้นที่บางพื้นที่ได้นะ หรือว่าตู้เซฟหรือคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ เพื่อเจาะเอาข้อมูลสำคัญออกมาได้ สายยกของหนักนะที่ทำให้เราแบกของออกจากทางเดินทั้งหลายทำให้เราเข้าถึงบางพื้นที่ได้เลย หรือจะเป็น skill เสริมสมรรถภาพในการต่อสู้ เช่นเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด หรือว่าอื่นๆก็ทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งอุปกรณ์อัปเกรดเนี่ยก็จะได้มาจากการออกสำรวจ ระบบนี้ก็จะคล้ายๆกันกับ Evil Within สอง นะที่ตัวเกมจะมีพื้นที่เปิดกว้างให้เราได้สำรวจเพื่อหาไอเทมนั่นเอง ในขณะที่แรงบันดาลใจจากฝั่ง Resident Evil เนี่ยก็มีอยู่บ้างไม่น้อยเลยนะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการผสมผสานกันระหว่างความน่าสะพรึงกลัวกับการบู๊ที่เหมือนกับตอนที่ Resident Evil เจ็ด เนี่ยเขาทำออกมานะ มันค่อนข้างที่จะกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมาก แล้วก็ระบบบริหารจัดการทรัพยากรช่องเก็บของที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาจาก Resident Evil ภาค สี่ แบบเป๊ะๆแต่ว่าหากพินิจพิจารณาดูดีๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างนะฮะ สำหรับ Prey Version Reboot ของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจึงเปรียบเสมือนกับการผสมผสานกันหลาย ๆ อย่างของหลากหลายเกมนะนำมาตีความใหม่ให้สมกับเป็นเกมจากฝีไม้ลายมือของ Arkane Studios ได้เป็นอย่างดี น่าเสียดายที่ปีนั้นเนี่ยเหมือนคนจะเต็มอิ่มกับ Resident Evil เจ็ด กันไปแล้วนะช่วงที่เกมนี้ออกวางจำหน่าย จึงไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนัก แต่ว่ารีวิวเนี่ยมันออกมาในแง่ดีนะมันไม่ได้โดนด่าอะไรนะครับแค่ว่าคนมันไม่ค่อยสนใจเหมือนกับว่าเขาเต็มอิ่มกับความเป็น Survival Horror ที่ Resident Evil เจ็ด นำเสนอมาแล้วนั่นเอง แล้วก็ในขณะที่ผมกำลังอัดวิดีโอตัวนี้อยู่นะ แฟนๆ สายรับเกมฟรีทั้งหลายก็คงเห็นประกาศกันไปแล้วว่า Prey เนี่ยกำลังจะแจกฟรีให้ได้รับไปเล่นกันบนแพลตฟอร์ม Epic Games Store นะ ถือว่าเป็นโอกาสอันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้ทำความรู้จักกับเกมดีเกมนี้นะ โดยนอกจากตัวเกมหลักแล้ว เกมนี้ยังมี ดี แอล ซี ออกมาเพิ่มอีกตัวในชื่อว่า Moon Crash ก็อันนี้ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มนะ เอาเป็นว่าถ้าลองเล่นเกมเต็มแล้วชอบค่อยไปเสียเงินซื้อเพิ่ม แต่แค่ในเรื่องหลักของเกมก็บอกได้เลยว่าคุ้มแล้วกับการจะได้รับเกมมาเล่นแบบฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมไปรับมาเล่นกันวันพฤหัสบดีสี่ทุ่มนะ ไม่อ่าอาจจะต้องรอแป๊บนึงหลังจากช่วงที่ผมลงคลิปเนาะ ก็ลองไปรับมาเล่นกันดูนะฮะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงแนะนำเกมสั้นๆนะ Prey นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ข้อมูลที่ดีนะครับ แล้วก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูนะ ผมแนะนำจากใจเลยว่ามันดีมากๆนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับ หากคุณชอบวิดีโอตัวนี้นะครับ ชอบช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ จากช่องของผม The Yoice Official สำหรับโอกาสหน้านั้นจะนำเกมอะไรมาพูดถึงกันอีก อย่าลืมนะติดตามกันเอาไว้ แล้วก็รอพบกันได้ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ